เช้านี้อากาศเย็นสบาย <laughs> เป็นหวัดคัดจมูกนะ อากาศเปลี่ยนแปลง นักบวชในพุทธภูมิก่อนที่จะแสดงธรรมก็มาประคองไว้ที่ ธรรมจักร เครื่องหมายของการ เผยแผ่ธรรมะของเราพุทธะตามเจตนารมณ์ของเราพุทธะ แล้วก็มาเจริญจิตตภาวนา สักครู่หนึ่งให้จิตนี้บริสุทธิ์ พร้อมแล้วก็ ลืมตาขึ้นกล่าวธรรมะสวัสดี กับญาติโยม ธรรมะสวัสดีนะคุณโยม แล้วก็ธรรมะสวัสดีนะกับ ท่านนักบวชทุกท่าน เอาละคราวนี้ เราก็จะแสดงธรรมนะแสดงธรรม ก่อนอื่นก็ดูว่าตรงนี้นี่มองไม่เห็นนะมองไม่เห็นเวลามีคนเข้ามา ก็ขออนุญาตขยับ เวลามี ผู้ที่ สนใจในธรรมของเราพุทธะเขาเข้ามาดู ก็ขยับนิดนึงจะได้เห็นว่ามีคนเข้ามาแล้วเราก็จะได้ทักทาย ผู้ที่เข้ามาสดับรับฟังธรรมะของเรา วันนี้มีหัวข้อที่ จะมาพูดเป็นหัวข้อสบายๆฟังแล้วสบายๆไม่ได้ หนักหนาอะไร แต่ก็มีหัวข้อเกี่ยวกับ คุณโยมสองท่านที่ ชื่อคุณโยมอิคคิว แล้วก็คุณโยมอะไรนี่ละที่ กำลัง เรียกว่าส่งเอกสารหลักฐานอะไรมากมายเดี๋ยวไว้คุยตอนหลังนะ ว่า พุทธะมีอะไรมาเพื่อเตือนสติด้วยนะ เอาละเดี๋ยว มาคุยในหัวข้อ ของวันนี้ก่อนหัวข้อวันนี้เป็นหัวข้อที่ ไม่ควรจะเกิดขึ้นแต่ก็เกิดขึ้นแล้ว หัวข้อที่ว่านี้ ถ้าคุณโยมเข้ามานะธรรมะสวัสดี ธรรมะสวัสดี เข้ามาแล้วก็ทักทายกันนะทักทายกันอย่างนี้นะ หัวข้อนี้ไม่ควรจะ ได้ปรากฏในศาสนาของพุทธภูมินะ คือการเอาสติกเกอร์ไปติดท้ายรถ ทำไมพระศรีอารย์ห้ามไม่ให้นำสติกเกอร์ไปติดท้ายรถไปติดท้ายรถนี่ไม่ให้นะ ห้าม เพราะว่าธรรมะนี่มีไว้ดับทุกข์ <laughs> เจริญพร ไม่ได้มีไว้อวดนะไม่ได้มีไว้อวดไว้โชว์ คุณโยมลอง นึกภาพดูว่าคนที่ขี่หรือขับขี่รถยนต์ต่างๆหรือรถ อะไรก็แล้วแต่ตามท้าย ของเรา หากเราไปติดสติกเกอร์ศาสนาพุทธภูมิให้เรานี่ภูมิใจ เป็นลูกของพระศรีอารย์นี่ภูมิใจ แต่ว่าคนอื่นนั่นเขาก็จะมองว่านี่มาอวดศาสนาตน คนที่ไม่เชื่อเหมือนกับเรามีเยอะเขาก็จะ เกิดว่า นี่มันเป็นเรื่องของ จิตใจมันมีอคติในจิตในใจเราก็ไป อวดศาสนาของเราให้เขาเห็นมันมีอคติ มีอกุศลจิตเกิดขึ้น นี่เพราะว่าความเชื่อไม่เหมือนกันเราไม่ต้องไปทำอย่างนั้น ไม่ต้องไปทำอย่างนั้นไม่ต้องไปโชว์ว่าฉันมีธรรมะของพระศรีอริยเมตไตรอย่างนี้ไม่เอา ธรรมะไม่ได้เอาไว้อวดไว้โชว์ว่าฉันคือพวกพ้องอย่างนี้ เหมือนลัทธิพุทธวจนะที่พยายามจะติดสติกเกอร์ท้ายรถในช่วงแรกๆตอนหลังนี่พอรู้เจตนารมณ์ว่าเจตนารมณ์เป็นอกุศลมากกว่าเป็นกุศล ก็ค่อยๆหายไปแล้วนะนี่มันก็ดี แต่การติดนี่มันโชว์ว่าเราคือกลุ่มของลัทธิพุทธวจนะ เรานี่เป็นผู้ที่ประเสริฐหนักหนาใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่มันอวดเอาไปอวดคนอื่นเขา มันไม่ถูกนะคนอื่นเขาเห็นแล้วเขาก็เกิดโอ้ยพวกนี้อวดเสียเหลือเกินนะ เขาก็ไปดูแล้วก็เกิดความแตกแยกด้วยนะเกิดความแตกแยกด้วยมันไม่ควร มันไม่ควร ดังนั้นในศาสนาพุทธภูมิห้ามทันทีเลยนะแต่ลัทธิอื่นเขาไม่ห้ามละเขาคงจะชอบมีคนติดท้ายรถเยอะๆเขาคงจะชอบ พวกหมอดูติดสำนักของตนเองไว้นะบางทีก็ติดชื่อสำนักของตนเองไว้ว่าข้านี่ดูดวงเก่งดูดวงแม่นมาดูกับข้านี่ ใครที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเอาไปติดไว้ท้ายรถติดสติกเกอร์ สำนักของหมอดูต่างๆนานานั้นไว้ท้ายรถนี่ก็ไม่ ไม่ควรทำ ถ้าทำแล้วนี่มันไม่ใช่ของพุทธะไม่ใช่เจตนารมณ์ของเราพุทธะ และอีกอย่างหมอดูมันไม่ควรจะไปอยู่ในเหล่าพุทธะด้วยนะไม่ควรจะมาอยู่ในเหล่าพุทธะ แต่ด้วยว่ามันเสื่อมมากมันเสื่อมมากมนุษย์เสื่อมไปจากธรรมของพระพุทธเจ้ามาก จึงเป็นอย่างนี้ จึงเป็นอย่างนี้ เมื่อเรา ติดท้ายรถแล้วนี่ เราก็จะเห็นแล้วว่า เราเป็นผู้ได้เผยแผ่ธรรมะแล้วมีความภูมิใจ แต่ไอ้ความภูมิใจของเรามันไปสร้างความแตกแยกกับความเชื่อของผู้อื่นเขา นี่เอาเรียกว่าเป็นผู้มีเจตนาไม่ดี เป็นผู้ที่มีเจตนาไม่บริสุทธิ์ การเผยแผ่ธรรมะนี่ต้องดูอย่างพระศรีอริยเมตไตร เราก็มีช่องของเราเรามีสถานที่ของเรา เราก็พูดในสถานที่ของเราเราพูดในช่องของเรา นี่มันพอแล้วไม่ต้องไป ให้มันเป็นสถานที่ของผู้อื่นเขาก็ได้นี่ เราก็วางไว้เป็นองค์ความรู้ของศาสนาเรา ศาสนาอื่นเขาก็ทำกันนะเขาก็มีช่องของเขา อย่างนี้เนี่ยมันเรียกว่า ทุกคนเนี่ยเสมอภาคกันละนะ ท่านใดอยากจะใช้ YouTube ศาสนาคริสต์อยากจะใช้ YouTube ก็ใช้ไปสิ ศาสนาอิสลามอยากจะใช้ YouTube ก็ใช้ไปสิเผยแผ่กันไปนี่มันทุกศาสนาเผยแผ่ได้หมด นี่มันเป็นอิสระอย่างนี้นะเอาถือว่าเท่าเทียมกัน เท่าเทียมกัน แล้วใครอยากจะเข้ามาศึกษาก็เข้ามาในช่องไม่อยากศึกษาในช่องนี้ก็ผ่านไปพุทธะก็ ศึกษานะธรรมะของศาสนาคริสต์อยู่เหมือนกัน ศึกษาธรรมะของศาสนาอิสลามอยู่เหมือนกัน ก็ดูนะมันก็มีส่วนที่เหมือนกันมีส่วนที่เหมือนกันส่วนที่เป็นกุศลก็มีอยู่อย่างนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรานี่ไปติดท้ายรถแล้วมันไม่มีศาสนาอื่นไม่มีลัทธิอื่นเขาติดกันมัน ดูนะพุทธะดูแล้วนะมันไม่มี บางศาสนาเขาไม่ได้ติดกันอย่างนี้นะ มันก็ถูกแล้วล่ะนะ มันก็ถูกแล้ว มันไม่ใช่ช่องทางที่จะเอาไปอวดไปโชว์เลยทีเดียว นั่นอย่างนั้นมันไม่สมควรดังนั้นพระศรีอานจึงห้ามไว้ว่าไม่ควรจะไปติดสติกเกอร์ท้ายรถอย่างนั้น ถ้าจะติดป้ายสติ๊กเกอร์อะไรมาติดที่พุทธสถานเนี่ยถ้ามีพุทธสถานแล้วนะอยากจะติด ป้ายประชาสัมพันธ์อะไรรอบๆพุทธสถานก็ติดไปสิ อันนั้นมันเป็นที่ที่ของศาสนาที่ ใครจะเข้ามาก็ต้อง ยอมรับแล้วเราว่า อยากจะเข้ามาศึกษาธรรมจาก ศาสนาของพระศรีอานอย่างนี้นะ อย่างนี้ เพราะว่าเขา อยากศึกษาจริงๆเมื่อเขาจะอยากศึกษาจริงๆเขาก็ต้องเข้ามาในสถานที่ของเรา เราก็ประชาสัมพันธ์กิจกรรมงานต่างๆที่มีในศาสนาของเราให้เขารู้ อย่างนี้ก็ติดป้ายประชาสัมพันธ์ต่างๆได้ อันนี้อนุญาตอนุโลม วันนี้มาเช้าเช้านี่คือเช้าจริงๆนะ <laughs> ไม่ใช่เช้าตีสองตีสามตีสี่ตีห้า <laughs> เป็นเช้านี่ตอนนี้ก็7 โมงเช้า7 โมงเช้าทุกท่านก็กำลัง เตรียมตัวนะจะออกไปทำงาน เราพุทธะนี่บางทีก็ไปทำภารกิจนะในช่วงเวลานี้ ตอนนี้ก็ ผู้เข้าชมศูนย์ท่าน <laughs> เจริญพร แต่ว่าเดี๋ยววางวิดีโอไว้ให้นะไว้ให้ท่านได้เข้ามาสดับรับฟัง พุทธะก็จะออกมาอย่างนี้ออกมาบอกว่าอย่างนี้ไม่ควรทำนะอย่างนี้ไม่ควรทำ มันจะกลายเป็น เรา เป็นลัทธิไปซะนะมันจะกลายว่านี่เป็นกลุ่มของเราเป็นลัทธิของเราไม่ควรทำอย่างนั้น นะมันไม่ได้ สร้างความเจริญนะทางจิตวิญญาณ นะ ดูจิตดูใจของเราดีกว่าติดสติ๊กเกอร์ท้ายรถนะจิตของเราบริสุทธิ์ไหม ไม่ต้องไปโชว์ใครละไม่ต้องไปอวดใครเขาจิตของเราบริสุทธิ์ไหม พอได้เข้ามาใน สถานที่ในช่องของเรานี่เราก็ค่อยมาบอกกัน จิตของเราเป็นไงตอนช่วงนี้จิตของเราบริสุทธิ์จิตของกระผมบริสุทธิ์จิตของดิฉันบริสุทธิ์ ยังบริสุทธิ์อยู่ นี่อย่างนี้หรือว่ามันมีอะไรมาทำให้แปดเปื้อนไป เราก็มารับธรรมะมาขัดมาเกลา มาขัด ถูให้มันสะอาดเหมือนกระจกมันจะได้ใสสะอาดนะอย่างนี้ เวลามองอะไรจะได้มองได้ชัดนี่ ถ้ากระจกมันขุ่นมัวมันมองไม่ชัดมองไม่ชัดมันก็เกิดการผิดพลาดได้ง่าย เป็นอย่างนี้ เอาละเมื่อกี้นี้ก่อนที่พุทธะจะเริ่ม ต้นหัวข้อของวันนี้พุทธะได้เกริ่นนำกับคุณโยมอิคคิวกับคุณโยมอะไรอีกสักท่านหนึ่งจำชื่อไม่ได้ที่พยายามจะหาหลักฐานมา แสดงว่า ครูบา ไก่ ประพฤติอะไรที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอะไรยังไงนะ อันนี้นี่ต้องระวังนะคุณโยมพุทธะก็เตือนไว้ว่าให้ระวัง หลักฐานที่มันมีมากเกินไปนี่มันจะกลายเป็นว่าเราจงใจจะทำลาย ท่านครูบาไก่นะ อย่างนี้มันพอแล้วล่ะหลักฐานนะพุทธะว่าพอแล้ว ก็ให้อยู่ตรงนั้นพอแล้วไม่ต้องเอาอะไรมาก มากไปมันก็ไม่ดีมันจะกลายเป็นการว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เอาหลักฐานเหล่านี้ออกมาตั้งแต่ต้น ถ้ารู้ปั๊บมันต้องออกมาปุ๊บเลยนะพุทธะเตือนสติไว้ตรงนี้ว่า ถ้ารู้ว่านักบวชรูปใดก็แล้วแต่ในศาสนาของเราพุทธะประพฤติผิดต้องถึงขั้นปาราชิก หรือว่าสึกไปนี่ มันต้องออกมาปุ๊บออกมาปั๊บเลยนะไม่ใช่ว่าไปรอ ถ้ารอนี่หมายความว่าเรานี่ตอนแรกก็คือพึงพอใจกับเขา แต่พอเราขัดใจกับเขามีผลประโยชน์ขัดกัน เราก็ออกมาแล้วก็เอาหลักฐานมาแฉ มันจะกลายเป็นว่าเรานี่ไปสมรู้ร่วมคิดตั้งแต่ต้นไม่ได้ เรียกว่าเกิดเรื่องปุ๊บก็เอาออกมาปั๊บเลยอย่างนี้ นี่อย่างนี้ต้องระวังนะคุณโยมเอาฝากไปให้คุณโยมหน่อย หลักฐานถึงมีจะมากเท่าไรมันก็ไม่สำคัญแล้ว อันนี้ก็ปล่อยเขาไป เขายังจะศรัทธายังจะเชื่ออะไรมันก็เรื่องของเขาหลักฐานพอแล้ว มากไปกว่านี้ มันจะสะอิดสะเอียนมันจะอาเจียนแล้วล่ะนะมันจะอาเจียนออกมาแล้วพุทธะดูแล้วพุทธะก็ขึ้น ไส้แล้วนะ คนเขาทนได้ก็ให้เขาทนไป ปล่อยเขาไปมันเป็นวิบากกรรมแล้ว ถ้านั่นก็ปล่อยไปแล้วนะกฎหมายเขาก็ดำเนินไปตามนั้น แต่ว่าอย่าได้เอาออกมามากกว่านั้นเลยมันน่าสะอิดสะเอียนแล้วมันอยากจะอาเจียนแล้วพุทธะนี่อยากจะอาเจียนเลยนะว่า เห็นหลักฐานต่างๆนานาแล้วอยากจะอาเจียน ไม่ต้องเอาออกมาแล้วพอแล้วละพุทธะว่า ไม่ต้องมาโชว์ให้สังคมรู้แล้วนะสังคมรู้แล้วนะ สังคมรับรู้แล้วนะไม่ต้องเอามาโชว์มาก เอาไปโชว์ในเฉพาะชั้นศาลนะที่คุณโยมต้องไปสู้คดีความกันดีกว่า เอาออกมามากไปมันจะกลายเป็น เรามีเจตนาอย่างอื่นไปแล้วนะ สังคมตอนนี้รับรู้แล้วแล้วว่า นั่นเป็นอย่างนี้ มันมีนักบวชที่ปฏิบัติตนหน้าสะอิดสะเอียนหน้า รังเกียจนี่รับรู้แล้วพอแล้ว พอแล้วนะอย่าเอามากกว่านี้เดี๋ยวมันจะอาเจียนออกมา มันจะอาเจียนออกมาเลยทีเดียว อีกอย่างคุณโยมก็ทำไปตามหน้าที่ถ้าคุณโยมทำด้วยความบริสุทธิ์ใจในพุทธะเป็นกำลังใจให้ แต่ถ้าคุณโยมทำเพื่อทำลายคนอื่นเขานี่ทำเพื่อเอาชนะ จากสิ่งที่ตนไม่พึงพอใจในการที่เขาได้ปฏิบัติอะไรบางอย่าง ก็ดูด้วยว่าเจตนาเรานี่เป็นอย่างไรถ้าเจตนาเรานี่เป็นกุศล ต้องการที่จะรักษาศาสนาของเราพุทธะ ก็ต่อสู้ไปตามเจตนารมณ์แต่เมื่อพุทธะมาออกมาสะกิดใจออกมาเตือนใจว่าหลักฐานต่างๆพอแล้ว ไม่ต้องส่งให้สื่อแล้วนะแค่นี้ก็พอแล้ว มากไปกว่านี้มันจะอาเจียนแล้วนะอาเจียนออกมาแล้ว อย่างนี้แหละคุณโยม คุณโยมที่เข้ามาก็ธรรมะสวัสดีนะจ๊ะธรรมะสวัสดี ช่วงนี้อากาศเย็นสบายอีกครั้งหนึ่ง ไม่น่าเชื่อว่า มีประเทศอย่างจีนกับรัสเซียนี่ติดลบกัน รัสเซียติดลบไปถึงนู่นลบ60 องศาเซลเซียส60 กว่าด้วยนะ จีนกับปากับไปจาก33 ติดลบ33นี่มันติดลบได้ยังไงนะ อยู่ไม่ได้ คนอย่าง พวกเราที่อยู่ในประเทศไทยนี่ ไปอยู่อย่างนั้นแทบไม่ได้ละ <laughs> คงจะทรมานกันน่าดู แต่คนในพื้นที่ก็คงจะชินกับอากาศหนาวสภาพอากาศหนาว โลกมันเป็นอย่างนี้ แต่ว่าประเทศไทยอากาศเย็นสบายนะเย็นสบาย พระศรีอานก็มาอุบัติสินะภูมิประเทศที่เป็นสุวรรณภูมิดินแดนแหลมดินแดนที่เป็นพื้นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง เป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนะพระศรีอานมาอุบัติ มันสบายมันเย็นสบายอย่างนี้ คุณโยมเข้ามานะธรรมะสวัสดีนะจ๊ะธรรมะสวัสดีจ้า วันนี้เป็นวันทำงานนะคุณโยมวันนี้เป็นวันทำงาน วันทำงานของบางท่านจะเป็น สุดสัปดาห์แล้วนะเดี๋ยวก็จะได้พักเดี๋ยวจะได้พักผ่อนเจริญพร มีธรรมะอะไรก็ฝากเอาไว้ได้พุทธะก็ตอบให้ตอบให้ไปแล้วนะ ตอบให้นี่ตอบให้ ถึงที่สุดแล้วนะ มีคุณโยมถามมาพุทธะก็ตอบนะ อธิบายให้เคลียร์แล้วนะ คุณโยมท่านหนึ่งถามเรื่องของความสุขมีต้นเหตุมาจากอะไร พุทธะนี่มาถามพุทธะมาถามพระศรีอานว่าความสุขพระศรีอานก็ต้องตอบความสุขของพระศรีอาน พระศรีอานไม่ได้ตอบความสุขของคุณโยมนะ ตอบความสุขของพระศรีอานนี่นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานนี้เป็นบรมสุขอย่างยิ่งนี่พระศรีอานก็ต้องตอบอย่างนี้ พอตอบอย่างนี้เราอะไรล่ะที่จะทำให้เป็นสุขอย่างยิ่งหรือถึงพระนิพพานได้ ก็ต้องปฏิบัติ ปฏิบัติบนเส้นทางแห่งมรรคา มรรคามีทั้งหมด8องค์ต้องปฏิบัติให้ครบนี่ปฏิบัติให้ครบ ตั้งแต่สัมมาทิฏฐินะ นี่สัมมาสังกัปปะนี่ สองข้อนี้ตั้งไว้เป็นข้อแรก แรกเลยทำไม ถ้าหากว่าสัมมาทิฏฐิไม่มีอย่างที่คุณโยมถามพุทธะนั่นนะต้องดูว่าสัมมาทิฏฐิคุณโยมมีหรือเปล่าถ้าอยากให้ถึงความสุขนั้นมันต้องปฏิบัติสัมมาทิฏฐิให้ได้ก่อน มีความเห็นชอบมีความเห็นที่ถูกต้องก่อน เวลาที่พระศรีอานแสดงธรรมคุณโยมเห็นด้วยไหม คุณโยมไม่เห็นด้วยนี่แสดงว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิไปแล้ว นั่นแหละปฏิบัติข้อนี้ให้ได้ก่อนเราต้องเห็นด้วยกับพระศรีอานก่อน ถ้าเราไม่เห็นด้วยกับพระศรีอานนี่ มันไปข้ออื่นไม่ได้ดังนั้นมันก็ไม่ถึงบรมสุขคือพระนิพพาน นี่ เริ่มข้อแรกยังไม่ผ่าน พุทธะบอกว่ามันห่างไกลเวลาที่คุณโยมฟังพระศรีอานมันห่างไกลมากก็ด้วยว่าสัมมาทิฏฐิมันยังไม่มี ปฏิบัติไม่ได้อย่างนี้นะ คุณโยมเข้ามาอีกแล้วนะธรรมะสวัสดีเข้ามาเพิ่มกัน มาฟังกัน นี่แหละนะคุณโยมคอยติดตามฟังธรรมะของพระศรีอานนี่ก็ขออนุโมทนาละ มีคำถามมานี่ก็ดีแต่เมื่อถามแล้วนี่พระศรีอานให้ข้อแนะนำต้องไปทำต้องนำไปปฏิบัติ อย่าได้ถามอย่างเดียวพระศรีอานนี่บอกเลยนะอย่าได้ถามอย่างเดียว ถามแล้วนี่เมื่อตอบไปแล้วต้องนำคำตอบที่ได้นี่ไปปฏิบัติ ปฏิบัติไม่ถูกต้องก็ต้องปฏิบัติให้ถูก ถ้ามีทิฏฐิมานะมันจะกลายเป็นสร้างคำถามอยู่ร่ำไป ก็เหมือนกับสมัยพระพุทธเจ้าทั้งพระพุทธเจ้าธาตุน้ำพระพุทธเจ้าธาตุดิน ท่านก็มีคำถามอยู่ในจิตในใจ พระพุทธเจ้าธาตุน้ำมีคำถามอยู่ในจิตในใจก็ทิ้งหมดทุกอย่าง ทิ้ง ทรัพย์สมบัติทิ้งลูกทิ้งภรรยา ทิ้งไปหมดแล้วก็ออกบวช เพื่อหาคำตอบ นี่เพราะว่ามีคำถามมากมาย แต่การหาคำตอบของท่านนี่ก็ไปถามผู้รู้ต่างๆไปเรียนจากผู้รู้ต่างๆแต่ก็สุดท้ายก็ไม่ได้คำตอบอะไร ตามที่ตนต้องการ สุดท้ายก็ต้องปฏิบัตินั่นแหละคือการปฏิบัติมรรคานั่นแหละคือการปฏิบัติ เห็นไหมต้องปฏิบัติเท่านั้นพอปฏิบัติมันถึงจะได้คำตอบ อย่างนี้ถามอยู่ล่ำไปมันไม่ได้คำตอบถ้าไม่ลงมือทำ อย่างนี้นะ เหมือนกันละ พระพุทธเจ้าธาตุดินในภพหนึ่งชาติหนึ่งท่านก็มีคำถาม คนเขียนธรรมะกันมากมายแล้วอะไรคือของจริงถ้าฉันได้รู้ของจริงฉันคงบรรลุเป็นอรหันต์ สุดท้ายเดินทาง หลายหมื่นกิโล <laughs> หลายหมื่นกิโลใช้เวลาเป็น10 กว่าปี นี่อย่างนี้ พอสุดท้ายเป็นอย่างไรล่ะคุณโยม ได้ตำราไว้เต็มเลยนะนอนกอดตำราตายไปนี่ ไม่สามารถจะบรรลุเป็นอรหันต์อนาคามีก็ไม่ถึง นี่ มันติดอยู่อย่างนั้น ก่อนตายก่อนสิ้นลมหายใจก็รู้เลยว่าอ๋อ ถึงแม้ว่าเราจะรู้ทำอะไรมากมายแล้วแต่ถ้าเรายังปฏิบัติไม่ถึง มันก็ไปไม่พ้นมันก็ไม่หลุดพ้น นั่นต้องลงมือทำ ท่านก็มาเกิดอีกภพหนึ่งจิตวิญญาณของท่านก็มาอุบัติอีกภพหนึ่ง คราวนี้ลงมือทำจริงๆจังๆมันก็บรรลุเป็นอรหันต์ได้ อย่างนี้นะ นี่แหละพระพุทธเจ้าธาตุดินท่านก็ทำให้ดูหาคำตอบนะหาคำตอบให้จนตายนะก็ไม่เจอคำตอบถ้าไม่ลงมือทำนี่ อย่างนี้เลยทีเดียว เอาละพระศรีอานก็มาให้ธรรมะเตือนสติให้กับคุณโยมบ้าง แนะนำเส้นทางที่ถูกต้องให้คุณโยมบ้าง คุณโยมก็เอาไปใคร่ครวญไปคิด แต่ว่าถ้าข้อที่หนึ่งคือสัมมาทิฏฐิมันไม่เกิด พุทธะพูดไปแล้วแสดงธรรมไปแล้วไม่เกิดสัมมาทิฏฐิอย่าได้หวังเลยว่าจะปฏิบัติข้อที่จะตามมาข้อท้ายๆได้เลย ให้เกิดสัมมาทิฏฐิก่อน ถ้ามีมิจฉาทิฏฐิต่อพระศรีอานอย่างไรเสียมันก็ไม่ถึงพระนิพพาน ไม่ถึงนะไม่มีทางถึงไม่มีทางถึงพระนิพพาน เพราะด้วยว่าเมื่อพระศรีอานแสดงธรรมเมื่อพระพุทธเจ้าแสดงธรรม ก็มีมิจฉาทิฏฐิต่อพระพุทธเจ้าเสียแล้ว นั่นแหละนะนั่นแหละสำคัญยิ่งนัก พุทธมาให้ธรรมะนี่ก็พอสมควรแก่เวลา เอาละคุณโยมยังเข้ามาฟังพุทธะอยู่ใช่ไหมจำนวนมากเลยนะวันนี้ นั่งฟังตั้งจิตตั้งใจ ทั้งท่านที่เป็นฆราวาสท่านที่เป็นนักบวช ท่านที่เป็นนักบวชเนี่ยฟังแล้วนะท่านนะ เป็นนักบวชท่านต้องปฏิบัตินะจริงๆจังๆอย่าได้ปฏิบัติเล่นเล่นหัวหัว ฟังแล้วเอาไปปฏิบัติมันจะเห็นนิพพานเลยทีเดียวท่านเห็นนิพพานได้ง่ายเพราะว่าท่านเป็นนักบวช บวชแล้วต้องบวชตลอดชีวิตนะไม่ได้บวชแล้วบวช ฉันจะสึกวันนี้ฉันจะสึกพรุ่งนี้ฉันจะอยู่วันนี้วันหน้าฉันจะสึกอะไรอย่างนี้นะฉันจะเอาแค่วันนี้ก่อนเอาวันหน้าเป็นอย่างไรฉันไม่รู้ ไม่ได้มันไม่มีสัจจะ ตั้งจิตอธิษฐานฉันจะบวชตลอดชีวิตฉันจะไม่สึกฉันจะไม่ทำอะไรให้ถูกปาราชิก ฉันจะมีความละอายต่อบาปเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะเจริญพร ยืมคำของคุณโยมแพรรี่มาคุณโยมแพรรี่ก็มีทั้งดีแล้วก็มีทั้งที่ไม่ดีเราก็เอาแต่สิ่งที่ดีของเธอนะมาอย่างนี้นะได้เตือนสติได้เตือนจิตเตือนใจท่านนักบวช อย่าได้ไปเล่นแง่เล่นมุมกันนะอย่าได้ไปสร้างความเกลียดชังกัน เขาก็เตือนในสิ่งที่ดีที่ประเสริฐก็มีอยู่ก็หยิบเอาเฉพาะสิ่งที่ดีที่ประเสริฐนั่นไปใช้ไปประยุกต์ใช้ นี่ คนนะเป็นฆราวาสจะให้เขาเหมือนอรหันต์ได้อย่างไรไม่มีทางอย่าไปตั้งความหวังขนาดนั้นกับฆราวาส ฆราวาสก็คือฆราวาสไม่ใช่อรหันต์ไม่ใช่อริยบุคคลนะเขาเป็นฆราวาส ต้องรู้ก่อนฟังธรรมจากฆราวาสมันเป็นอย่างนั้นนะ คราวนี้พอฟังธรรมจากนักบวชก็อย่าไปคิดว่านักบวชรูปนั้นจะต้องเป็นอริยบุคคล ถ้าไปตั้งว่านั่นรูปนั้นเป็นอริยบุคคลเวลาเขาทำอะไรผิดพลาดมามันจะพาให้เราผิดไปด้วย พอเขาผิดพลาดมาเราก็ไปปกป้องเขาไอ้เราก็ผิดพลาดตามไปด้วยมันก็เสื่อมกันทั้งหมดทั้งสังคม สังคมพาให้เสื่อม สังคมไหนปกป้องนักบวชที่ประพฤติ ผิดไปจาก พระธรรมวินัยนี่สังคมนั้นเสื่อมโคตรๆนะพุทธาบอก <laughs> เจริญพร เอาละได้เวลาพอสมควรสมควรแก่เวลาแล้ว ก็ขอให้ ท่านที่ได้เข้ามาสดับรับฟังพระธรรมเทศนาของพุทธะในครั้งนี้ จงเป็นผู้ที่มีความสุขมีความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะ พละ เจริญพรนะคุณโยมพอดีคุณโยมเขาออกมานะขัดจังหวะนิดนึง <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอโหสิอโหสิ <laughs> ธรรมะสวัสดีนะจ๊ะ